อาอเฮ้ยอูปิดรถก็ต้องใช้ทำไงวะเนี่ยหาที่เปลี่ยนจะลบี้อคอกซิ่งใหม่ดิตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายถึงแล้วเราจะพามาทำไมที่ศูนย์ที่นี่เขามีซ่อมคอกซิ่งที่ไหนกันเล่ามั่วปะเนี่ยอ้าวแล้วทำไมจะไม่มีเคยมาหรือไงที่นี่เขาทำได้จริงเหรอจ้าที่รักิง มีตน้นรับค่ะไมใช่อู่คอกซิงไปอยากขี่นวะว่าของจริงต้องที่นี่ผมจะเปลี่ยนจารบีกับลูกจัดไปค่ะรถอะไรก็ซ่อมได้เพราะตอนนี้ศูนย์อีซุสุใกล้บ้านคุณพร้อมให้บริการซ่อมกระบะคอกซิงแล้วเพื่อให้มั่นใจว่ารถคุณได้รับการใส่ใจในทุกรายละเอียดก่อนการเปลี่ยนจารบีช่างจะเช็คสภาพยางและเพลาพร้อมตรวจสอบการสั่นคลอนของลูกปืนลอ้อ ที่ศูนย์บริการเราใช้อะไหลแท้ไม่มีเทียมจารบีลิเทียมคอมเพล็กซ์คุณภาพสูงทนความร้อนได้ดีกว่าเหมาะกับรถคอกซิ่งบรรทุกหนักพร้อมเครื่องมือพิเศษทําให้รถคุณไม่ช้าเพราะใช้เครื่องมือหลุดเพลาที่ออกแบบมาโดยเฉพาะจารบีแทรกซึมได้ทั่วถึงงานเสร็จไวด้วยเครื่องอัดจารบีลูกปืนล้อไม่เสียหายเพราะปรับตั้งด้วยตาช่างกิโลสปริงและยังมั่นใจได้ว่าน็อตท,ทุกตัวถูกขันแน่นอย่างเหมาะสมเพราะใช้ประแจปอนขันทุกตัวตรวจสอบงานก่อนส่งมอบตามมาตรฐานของศูนย์บริการให้คุณวิ่งงานได้อย่างมััั่นใจปลลอดภยท้งรถแะคุณ เราเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับและแน,แน่นอนราคาไม่แรงอย่างที่คิดอยากซิ่งต้องวิ่งเข้าสูนอยากซิง่งแรงๆอยากแซงวัสดุต้องหยุดที่สูนอิสุส